กลับมาแล้วครับขบวนห้าสามสองนะฮะ วันนี้กลับวันนะครับ ตามหลังขบวนสี่สามสองมาเลยนะฮะ สี่สามสองก็ออกบ้านไผ่นะฮะ ห้าสามสองก็ออกบ้านแฮดนะฮะดูเหมือนจะจอดรอทางด้วยนะฮะ จอดรอทางเอ่อสี่สามสองนะฮะ ถ้าเจ็ดห้าไม่ช้าสิบนาทีนี่น่าจะมาสวนกันตรงนี้นะ แต่พอดีเจ็ดห้านี่ช้าสิบนาทีนะฮะ ไม่ยาวนะวันนี้ <laughs> CSR ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์นะฮะวันนี้ทำห้าสามสองนะครับ เนี่ยเจ็ดห้าก็มาพอดีเนี่ย ลงเนินมานู่นเลยฮะ